ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงให้กับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ประจำเดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2563 นะคะ เป็นในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก แล้วก็สุขภาพนะคะ ความรักจะแบ่งเป็นคนโสด มีคนคบคนคุยสถานะไม่ชัดเจน แล้วคนที่มีคู่ การอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปตัดสิน อย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเรา บางทีมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ หรือเป็นการที่แบบว่ามันเหมือนคล้ายๆที่แบบเกิดขึ้น หรือบางทีอาจจะเกิดมาแล้วก็ได้บางอย่างนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตนะคะไพ่เป็นแค่แนวทางนะทุกสิ่งทุกอย่างนะขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะ ต้องขออภัยในเรื่องของแสงของเสียงนะคะ บางครั้งอาจจะมีเสียงรถวิ่งผ่านคนทำคลิปอยู่ติดถนนนะคะ หรือบางทีอาจจะมีแสงแบบมันสะท้อนยังไงต้องขออภัยเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของการงาน การเงินความรักสุขภาพของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ประจำเดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2563 ว่าเป็นเช่นไรมั่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะดูเรื่องการงานก่อนนะ เอาละค่ะ ถ้าในเรื่องของการงานนะ เดือนนี้อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดี เหนื่อยเนื่องจากอะไร เหนื่อยเนื่องจากว่าผลงานคุณมันเด่นนะ ก็เลยจะมีแบบ คนมอบหมายงานให้คุณมากขึ้น ถ้าคุณทำงานบริษัททำงานองค์กรห้างร้านต่างๆนะ เดือนนี้เหนื่อยเลยแหละนะคะ ใครๆก็เห็นผลงาน ใครๆก็บอกว่าตัวของคุณเองมีความสามารถที่จะแบบสามารถนำพาเรื่องขององค์กรไปได้ หรือบางทีงานบางอย่าง คนคนนั้นอาจจะทำไม่สำเร็จ แล้วก็เกิดการมอบหมายจากหัวหน้างานมาให้คุณทำมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบหนักใจหน่อยนะเรื่องการงาน แต่ถามว่าเหนื่อยแต่คุณคุ้มนะ คุ้มในเรื่องของการประเมินผลงานนะคะ ผู้ใหญ่เห็นผลงานนะ เดือนนี้ถ้าคนที่ทำงานบริษัททำงานองค์กรต่างๆ สิ่งที่คุณจะต้องระวังก็คือในเรื่องของความคิด ความที่แบบว่าอาจจะน้อยอกน้อยใจ หรือบางครั้งอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเราถึงได้ทำแบบเยอะแยะขนาดนี้ และแบบความดีแบบของเราอ่ะเขาจะเห็นไหม เดือนนี้แหละคุณจะเป็นคนที่แบบกระจ่างทุกสิ่งทุกอย่างเลย คนที่เคยดูถูก คนที่เคยแบบต่อว่าคุณนะคะ เขาจะยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นนะ คนที่เคยว่าเคยอะไรเนาะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือในเรื่องความคิดนะ อย่าไปคิดมาก แล้วก็อย่าให้คิดในเรื่องของทางลบ ให้มองไปในเรื่องของทางบวก จักรวาลก็จะส่งสิ่งดีให้กับคุณ ถ้าเกิดว่าคนที่ทำงานราชการล่ะเดือนนี้เป็นยังไงมั่ง คนที่ทำงานราชการนะเดือนนี้นะ อาจจะมีในเรื่องของการแบบไปอบรมนะวิชาการแล้วก็การผลัดเปลี่ยนตำแหน่งหรือการที่แบบได้เข้าไปร่วมสัมมนา การตัดสินบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะไม่คุ้นเคยนะคะ หรือบางท่านอาจจะได้ไปเรียนต่อเพื่อมาเสริมในเรื่องของงานในองค์กรนะคะมีการย้ายถิ่นฐานบางคนไปช่วยราชการหรือบางคนอาจจะกำลังขอเรื่องในเรื่องของการแบบขอย้ายไปอยู่ใกล้ๆบ้านยังชะลออยู่นะยังไม่สำเร็จนะถ้าขอย้ายนะแต่ผลงานคุณเด่นนะเดือนนี้นะคะคิดว่าจะไม่ได้ประเมินก็ถูกประเมินนะเดือนนี้ถือว่าโอเคนะแล้วก็ไปได้ดีแหละสิ่งที่ต้องระวังก็คือในเรื่องของการพูดบางครั้งนะเราอาจจะไว้ใจคนอื่นมากเกินไประวังเรื่องของการพูดจาบางทีพูดไปพูดมาเขาอาจจะไปขยายความอีกแบบหนึ่งทำให้เราแบบเสียชื่อเสียงได้นะคะสำหรับคนที่ มีกิจการของตัวเองค้าขายเนาะแล้วก็เป็นเจ้าของกิจการนะคะเดือนนี้ถือว่าของคุณจะมีหุ้นส่วนเพิ่มหรือมีคนมาขอแบบให้คุณแบบช่วยเหลือในเรื่องของการค้าหรืออาจจะมามอบหมายให้เราแบบ ช่วยในเรื่องของการโปรโมทนะคะคุณจะได้ partner เพิ่มนะเดือนนี้ถ้าเกิดว่าค้าขายถ้าเป็นพวกร้านอาหารเครื่องดื่มชากาแฟคุณจะไปได้ดีร้านอาหารที่เป็นอาหารตามสั่งผับบาร์ได้หมดเลยนะเครื่องแต่งกายสตรีแล้วก็ร้านสังฆภัณฑ์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือคนที่ทำเกี่ยวกับในเรื่องของการติดตามพวกหนี้สินหรือการที่เกี่ยวกับพวกกฎหมายอะไรเงี้ยบริษัทหลักทรัพย์พวกเงี้ยนะคะอันนี้ถือว่าโอเคนะถ้าเป็นบริษัทก่อตั้งแบบนี้เนาะนะคะสิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าความไว้ใจนะคะเพราะฉะนั้นการทำอะไรก็ตามเดือนนี้นะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวมีห้างร้านมีอะไรของตัวเองอ่ะคือต้องคิดดีๆในเรื่องของคำพูดคนบางคนอาจจะมีการชักชวนคุณอย่างโน้นอย่างนี้นะคะให้คุณตรึกตรองดีๆว่าคนคนนี้เข้ามาเพื่อผลประโยชน์หรือเปล่าหรือเข้ามาเพื่อแบบว่ามีในเรื่องความแบบหวังดีกับเราจริงๆเซนส์คุณจะบอกเองแหละเดือนนี้นะคะ สำหรับคนที่ค้าขายออนไลน์บอกเลยว่าเดือนนี้ คุณอาจจะ ได้เจอในสิ่งที่ไม่คาดฝันก็คือเหมือนกับว่า มันอาจจะซบเซามาสักระยะหนึ่งทีนี้จะมีลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่แวะเวียนมานะคะทำให้บางครั้งคุณอาจจะส่งสินค้าให้เขาล่าช้านะสินค้าของคุณตอบโจทย์ว่าจะค้าขายแล้วก็ตามในโลกออนไลน์นะทำให้คุณแบบโลดแล่นได้อีกเดือนหนึ่งนะเดือนนี้นะคะสิ่งที่ต้องระวังคือภาวะเครียดอย่าไปเครียดมันมากทุกสิ่งทุกอย่างมันย่อมเป็นไปตามวัฏจักรเพราะฉะนั้นปล่อยวางนะคะตรงนี้นะ นี่ก็คือในเรื่องของการงานเนาะนะคะต่อมาเรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะการเงินเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ เอาละการเงินของคุณนะคะคุณจะหมดไปในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่แบบว่ามันอาจจะไม่ใช่ชิ้นใหญ่ๆอาจจะชอบในเรื่องของการแบบช้อปปิ้งออนไลน์หรือบางคนอาจจะอยากจะซื้อของมาเก็บไว้นะคะมีจินตนาการนะแล้วก็ค่าใช้จ่ายของคุณตอนนี้อาจจะมากบางคนอยากขยายร้านบางคนอยากจะต่อเติมหรือบางคนอาจจะมีโปรเจกต์ว่าอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวเพิ่มอันนี้คือในเรื่องของการเงินของคุณนะถามว่าแย่ไหมเดือนนี้ พอไปได้นะคะถ้าเกิดว่าคุณหมุนเงินไม่ทันจะมีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยเหลือ บางคนจะหมดไปกับในเรื่องของการศึกษาของบุตรหรือของตัวเองก็ได้นะการซื้อยวดยานพาหนะการตกแต่งการต่อเติมนะคะงานเลี้ยงงานบวชงานแต่งแล้วก็หมดในเรื่องของจิปาถะที่คุณคาดไม่ถึงแหละนะคะการเงินเนาะถือว่ายังไปได้นะแต่อะไรที่คิดว่าไม่น่าจะซื้อหรือไม่น่าที่จะเร่งรีบก็เอาไว้ก่อนเพราะคุณมีความคิดในเรื่องค่าใช้จ่ายเยอะเดือนนี้นะคุณวันพฤหัสนะรอดเดือนนี้การเงินนะ มาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ ความรักนะสำหรับคนที่โสดเนาะเอาแบบโสดสนิทก่อน ถ้าคนโสดแบบสนิทเลยนะ จะมีใครเข้ามาไหม นะ คนโสดแบบสนิทเอ่ย เอาละถ้าคนโสดแบบสนิทถ้าถามว่าจะมีใครเข้ามาไหมมีคนชอบคุณอยู่แล้วแต่อาจจะไม่ถูกตาต้องใจคุณคนละสเปคเลยคุณตั้งไว้อีกแบบหนึ่งแต่คนที่มาชอบคุณอีกแบบหนึ่งนะคะตรงนี้ยังไม่เปิดใจคนโสดนะเหมือนกับว่ายังใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะเพราะอะไรคุณคิดถึงคนเก่าคิดถึงแบบอยากให้คนรักเก่ากลับมานี่ของคนโสดนะมีคนเข้ามาแต่ไม่เปิดใจนะต่อมามาดูในเรื่องของคนที่แบบมีสถานะที่แบบว่าคุยกันมาแล้วล่ะแต่มันไม่ชัดเจนเป็นไงมั่งความรักของคุณ เอาล่ะถ้าสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนเนาะคุยกันมาแต่ไม่ชัดเจนเดือนนี้นะ ตัวของคุณเองเหมือนแบบว่าไม่อยากจะสื่อสารกับเขาอะอยากขอความชัดเจนนะคุณอาจจะเคยถามเขาแล้วก็ได้ก่อนนะนี่ว่าตกลงเราเป็นอะไรกันตกลงเราคุยกันในสถานะไหนคุณไม่ได้คำตอบนะทำให้คุณเบื่อคุณเซ็งนะแล้วก็ตัวของคุณเองคิดว่าเราก็ไม่ง้อแล้วล่ะถ้าเกิดว่าเขาไม่ชัดเจนกับเราคนที่เข้ามาหาเราก็เยอะแยะเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกนะเขาตามส่องตามแบบสืบนะว่าเรากำลังสานสัมพันธ์กับใครอยู่นะตอนนี้ตัวเขายังไม่มั่นใจในความรักกับเรานะคะตอนนี้เหมือนกับว่าอาจจะคอยมองว่าตัวเราอ่ะคบกับใครหลายคนอยู่หรือเปล่าที่เขาไม่ให้สถานะเราก็เป็นไปได้นะตรงนี้การดูดวงตรงนี้นะเป็นการสลับกันก็ได้นะกับคนที่กำลังคบกำลังคุยกันอยู่เป็นไวเบอร์ซ่าก็ได้เนาะแล้วก็ดูได้ทุกเพศนะเพศหญิงเพศชายเพศที่3เนี่ย สืบส่องเรานะคะแต่เราอ่ะเหมือนกับว่าฉันไม่ง้อแล้วนะตอนนี้จะเอายังไงก็เอานะเนี่ยจะชัดเจนไหมเนี่ยเพราะตัวของฉันก็มีคนเข้ามาชอบเยอะแยะที่ฉันคุยกับคุณฉันให้โอกาสคุณมาเยอะแล้วนี่นะคะ ต่อมาสำหรับคนที่มีครอบครัวเป็นไงมั่ง คนที่มีครอบครัวนะ อ่ะบอกไว้เลยเดือนนี้ที่คุณมีปัญหาคาใจกันนะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการแบบทะเลาะกันก่อนหน้านั้นท้าเลิกท้าหย่าแล้วก็แยกกันอยู่ก็มีนะบางคนนะจะมีการมาประนีประนอมกันนะเดือนนี้เห็นไหมไพ่ตาชั่งขึ้นนะคะมีการพูดคุยกันมีการแบบ เปิดใจมีการให้อิสระต่อกันนะคะแล้วก็กลับมาคืนดีกันเหมือนเดิมความรักก็หวานเหมือนเดิมนะคะไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าผิดแปลกไปเลยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีปัญหาเราสามารถเคลียร์ได้ต่างคนต่างมองเห็นค่าซึ่งกันและกันแล้วก็มีการเคลียร์นะทุกสิ่งทุกอย่างนะความรักถือว่าโอเคอ่ะต่อมามาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ สุขภาพสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเป็นยังไงบ้าง สุขภาพให้คุณระวังโรคเก่ากำเริบเช่นเคยเป็นไมเกรนหรือเคยเป็นในเรื่องของกรดไหลย้อนนะ เรื่องเก่าๆจะย้อนกลับมานะแล้วก็ระวังในเรื่องการนอนไม่หลับนะสุขภาพการนอนไม่หลับภาวะกรดไหลย้อนไมเกรนนะคะโรคเก่ากำเริบอย่างอื่นไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะเรื่องสุขภาพเนาะเนี่ยเป็นโรคเก่า นะคะระวังเรื่องก็อาหารการกินการนอนนะคะบางทีอาจจะนอนไม่ค่อยหลับเครียดวิตกกังวลไม่รู้เรื่องอะไรต่อเรื่องอะไรเอามารวมกันหมดเลย แนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ควรจะทำอะไรมั่งทำบุญอะไรมั่งนะ คำแนะนำ ทำบุญเกี่ยวกับโลงศพคนตายค่ะไพ่ Tower ไพ่ตึกพังนะทำบุญโลงศพเกี่ยวกับคนตาย ทำบุญเกี่ยวกับคนที่ยากไร้นะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของค่าน้ำค่าไฟของวัดหรือว่าสถานปฏิบัติธรรมต่างๆนะอันนี้ก็สามารถส่งเสริมให้ดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะผ่านพ้นไปได้นะเดือนนี้นะเดือนนี้งานคุณเด่นมากทุกสิ่งทุกอย่างอะที่คุณแบบคิดว่ามันจะติดลบนะมันกลับดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ตั้งใจมุ่งมั่นทุกอย่างนะมันจะดีขึ้นเองนะก็เป็นกำลังใจให้เนาะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะแล้วก็การทำบุญอย่างที่บอกว่าไม่จำเป็นว่าต้องทำตามที่ไพ่บอกคุณถนัดแบบไหนคุณทำได้เลยเราอ่านตามไพ่เฉยๆนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะคนวันพฤหัสบดีนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ต้องสวัสดีค่ะ